จับสัญญาณหุ้นเด่นประจำวันที่ 22 ตุลาคม ก่อนจะเริ่มอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดบันทึกคลิปวิดีโอนี้ไว้จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอของช่อง Mark 3 ครับสำหรับวันนี้ครับเรียกว่าหุ้นเด่นเราก็ยังติดสแกนเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็หุ้นที่แบบ Start Trend เนี่ยก็มีเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยเรายังมีเวลาทำการบ้านเนื่องจากพรุ่งนี้เป็นวันหยุดนะครับก็จะได้พักกัน 1 วันแล้วก็มาต่อกันในวันที่ 24 นั่นเองครับ วันนี้ครับตลาดเซ็ตเรียกว่ากลับตัวมาได้สวยตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะที่เราบอกกันไปนะครับว่าค่อนข้างดีแล้วก็ช่วงนี้จะมี Story Play เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเนื่องจากโอ้โหรัฐบาลกระตุ้นทั้งคนละครึ่งเที่ยวคนละครึ่งนะครับมีแบบกระตุ้นออกมาเรื่อยๆเนาะทำเอาแบบหลายคนแบบโอ้ดีมากนะครับเท่านั้นยังไม่พอยังมีการแบบกระตุ้นเกี่ยวกับการลดหย่อนภาษีเข้าไปอีกนะครับเลยทำให้ story ของช่วงนี้ค่อนข้างดีถึงแม้นะครับในอัตราของนักท่องเที่ยวเนี่ยปรับตัวลดลงค่อนข้างเยอะนะ จะมีการกระตุ้นก็คือเป็นการใช้ในประเทศซะส่วนใหญ่ คราวนี้พอเรามองลักษณะแบบนี้ครับเราจะเห็นว่าตัวของตลาดหุ้นไทยเนี่ยเหมือนจะทำทรงนะเหมือนจะทำทรงกลับมานะครับแต่ตัวมาร์กเองอะมองว่ามันน่าจะยืนได้ อีกสักระยะเล็กๆเพราะถ้าเรามาดู time frame ที่เป็น time frame week ของเขานี่ตรงนี้ ลักษณะเองของ time frame week ครับมันเป็นแค่การพึ่งมาจุดนะครับจุดยืนของมันนะครับในโซนประมาณ 1,280 อยู่ในกรอบนี้นะครับก็เส้น EMA 5 ก็เพิ่งตัดเส้น 25 ไปนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะทำทรงดีอยู่นะครับสบายใจได้ว่าเอ้ยมันอาจจะไม่ได้ย่อแรงย่อหนักเหมือนก่อนหน้านี้ที่เกิดขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยทรงมันจึงถือว่า strong แล้วก็แข็งแรงก็ทำเอาหลายคนแบบสบายใจได้นะครับนอนสบายๆเลยก็ไปเทรดหุ้นนอกไปเทรดทองแทนนะครับในลักษณะตอนนี้ของตลาดหุ้นไทยนั่นเองคราวนี้เรามาดูตัวที่ จับสัญญาณได้กันบ้างครับเริ่มต้นตัวแรกครับก็จะเป็นตัว C Centel ตัว Centel เนี่ยก็ อยู่ในกรอบเดิมนะครับไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมนะครับในโซน31บาทไม่รู้จะรับได้ไหมเพราะไอ้เส้น32เนี่ยก็แก่งเกิน นะครับแทบจะไม่มีจุดลงให้เลยอ่ะไอ้โซน32เพราะว่าในโซน32เองเนี่ยมีวันนี้ volume การซื้อนะครับอยู่ที่ 170,000มันมาก็เลยมองว่าอุ้ยซื้อยากจังเว้ยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับแต่ว่าต้องบอกว่าโอกาสที่จะไปถึง 34.7 เนี่ยม้ามองว่ายังมีอยู่นะครับเพราะตัว DMI นะครับก็เพิ่งตัดเส้น 25 ขึ้นไปหมาดๆนะครับแต่มันมีข้อกังวลเล็กน้อยตรงค่าสัญญาณที่เป็นค่าติดลบอ่ะก็คือแรงขายครับมีการกดเหนือเส้นค่าเฉลี่ยด้วยพอมันกดเหนือเส้นค่าเฉลี่ยหมายความว่ามันอาจจะมีแรงขายกดออกมาในโซนตรงนี้แหละนะครับก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับแต่ม้ามองว่าน่าจะถือไปต่อได้เพราะว่าตัว MACD ก็ดีตัว Volume ก็เขียวนะครับก็น่าจะทำทรงต่อได้ในส่วนของ RSI นี่หยัก RSI เนี่ยทรงเดียวกันกับตัว DMI เลยมาในกรอบเดียวกันเป๊ะนะครับ pattern ออกมาเหมือนกันเป๊ะ นะก็คิดว่าน่าจะออกมาในลักษณะเดียวกันนะครับ ถึงแม้ volume วันนี้จะอยู่ที่ 1.4 ล้านนะครับปิด job ไป ต่อมาครับจะเป็นตัวดูโฮมนะตัวดูโฮมเนี่ยก็ เห็นไหมกรอบที่เราพูดอยู่ในกรอบนี้แหละวิ่งทรงในกรอบนี้นะครับก็ขึ้นมา3วันรวดถึงแม้เมื่อวาน ก่อนจะปิดเป็นแดงนะจะปิดเป็นแดงคือเปิดเขียวมาแล้วก็ลงเป็นแดงนะครับแต่วันนี้ครับสัญญาณ strong กลับมาแล้วนะครับสำหรับตัวดูโฮมมาเลยมองว่าในโซน 3.94 เนี่ยถ้าซื้อได้ซื้อแต่คิดว่าซื้อไม่ได้นะครับดูทรงแล้วซื้อไม่ได้เพราะว่าในโซน4บาทนะครับมีอยู่ประมาณ 450,000 volume เนาะแต่ต้องบอกว่าข้อดีของเขาคือ volume การซื้อขายปิดสัญญาณเป๊ะอยู่ที่22ล้าน volume ครับ22ล้านหุ้นดังนั้นเนี่ยเราก็สบายใจว่า volume มันยัง peak อยู่นะครับก็ยังเป็นไปได้อยู่ และก็อีกข้อหนึ่งที่เป็นข้อดีแตกต่างจากเมื่อวานคือ ไอตัวเส้นติดลบที่เป็นเส้นแดงครับหักหัวลงทะลุตรงกรอบเส้นค่าเฉลี่ยไปแล้วดังนั้นเนี่ยตอนนี้ถือว่า strong เลยรอแบบชิวๆถ้ามันยังเปิดเขียวปิดเขียวได้อยู่อย่างนี้สบายใจได้ครับว่าตัวนี้ยังแข็งแกร่งแล้วก็ strong แต่ในโซน 4.14 ครับโอ้โหแรงขายบ้าไปแล้วครับอยู่ที่ล้านกว่าหุ้นนะครับเราจะได้ไหมล่ะเนี่ยลองดูนะอันนี้ราคา4บาท 4.06 ใช่ไหมแต่ 4.14 คนรอขายอยู่ที่ล้านหุ้น เพื่อนๆก็ลองไปจับสัญญาณแล้วก็วางแผนกันดูครับว่าตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับสัญญาณตัวต่อไปครับมาโผล่ที่ตัว AAV ครับตัว AAV เนี่ยเมื่อวานบอกไปแล้วครับว่ามันแบบปิดขึ้นไปแต่สุดท้ายมันย่อลงมาเนาะวันนี้ก็เลยแบบหายไปจากสัญญาณครับไม่จับสัญญาณมาเลยเดี๋ยวมาไปดูดิว่ามันส่งมันเป็นยังไงบ้างเนี่ยโอ้โหดูจากสัญญาณครับเรียกว่าปกติแล้ว การที่เราเห็น bullish engulfing อ่ะคือ bullish แท่งใหญ่ที่เป็นแท่งเขียวกรอบแบบเต็มๆเนี่ยแล้วมีแดงมาอยู่ตรงกลางส่วนมาก ถ้ามันเล่นต่อนะในวันถัดไปเนี่ยมันจะเปิดไม่โดจิก็บวกนะครับโดยส่วนใหญ่ แต่ถ้ามันมีการหยุดพักเมื่อไหร่อันนี้แหละนะครับมาว่าอาจจะมีแรงย่อออกกดมานะในทรงของกรอบนี้เนาะเพราะ ทำไมมาถึงคิดอย่างนั้นในส่วนของ 1คือมาดูจาก volume ปรากฏว่า volume ที่เป็นแรงขายอะครับมันมา peak เอาตอนเย็นนะครับอยู่ที่ประมาณเกือบ 1.8 ล้านนะครับมาโผล่ที่ประมาณ 1.22 นี่แหละนะครับมากดแบบเยอะมากเนาะบวกกับสัญญาณ MACD ครับตัดลงเป็นลบนะครับแล้วก็ในตัวของ DMI ที่เราดูกันมานะครับไอตัวแท่งเขียวเนี่ยไอเส้นเขียวเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้ก็กำลังหักหัวนี่ก็กำลังหักหัวลงอยู่เช่นเดียวกันเหมือนกับ RSI เลยนะครับเรียกว่ามาในทิศทางเดียวกันดังนั้นเนี่ยก็เลยมองว่านะ pattern แบบนี้นะครับก็อาจจะมีแรงกดออกมาถึงแม้นะครับอันนี้จะมีข้อดีนะยังมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือ volume การซื้อขายของตัว AAV วันนี้นะครับก็ปิดไปโหดมากๆ130 ล้านนะครับ volume แล้วก็มีไอตัวการซื้อขายที่ค่อนข้างโหดแรงซื้อเนี่ยเยอะมากตั้งแต่100เอ้ยตั้งแต่ 1.19 1.20 1.21 อยู่ที่ 6 ล้านนะครับดังนั้นเนี่ยคนซื้อก็เยอะแต่แรงขายก็โหดก็ไปลุ้นกันต่อว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับตัวนี้ก็จับสัญญาณได้ก็ลุยกันเลยครับต่อมาครับ SCGP ครับตัวนี้ก็บวกกลับมาแบบโหดๆแบบสวยๆนะครับใครไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับก็ยังอย่างที่บอกเนาะมันหุ้นมันมีซื้อขายได้สบายๆอยู่แล้วบวกกับตัวเนี้ยเปิดเป็นแบบ เปิด gap ด้วยเปิด gap ด้วยเลยทำให้แบบโอ้โหราคานี้เรียกว่าเอาไม่อยู่เลยเด้อ เอาไม่อยู่แล้วนะครับสำหรับตัวนี้แต่ต้องบอกว่า volume การซื้อครับก็ปิดอยู่ที่ประมาณ130ล้านถูกไหมแต่มันก็ไม่ได้ แบบพอเรามอง130ล้านมันดูเยอะนะแต่การซื้อขายในแต่ละช่องอ่ะอยู่ที่ประมาณ 300,000 เอง <laughs> นะครับก็อยู่ในกรอบแล้วกันดังนั้นเนี่ยทรงที่มาร์คคิดว่าเราจะวางแผนเล่นได้แล้วกันจะอยู่ที่ประมาณโซน 17.9 ครับ ทรงนี้เป็นกรอบที่เล่นได้แต่เมื่อไหร่ที่หลุด 17.5 มาเพื่อนๆต้องมารอรับในโซนเดิมนะ ลงมารอรับในโซนล่างหรือแบบมัน stop ลงมาแรงๆอันนี้ก็อาจจะต้องเผ่นเหมือนกันนะครับสำหรับตัว SCGP นั่นเองเพราะดูแนวโน้มครับ บางคนจะบอกเฮ้ย RSI สวนขึ้นแต่ดู DMI ที่มาเอาขึ้นมาให้ตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นว่ามันกดหัวลงแสดงว่ามันมี volume การขายอยู่นั่นเอง volume การขายอยู่ตรงไหนครับต้องบอกว่าอยู่ที่ 18.5 ครับอยู่ที่ 1.2 ล้านทั้งที่ในกรอบอื่น ในช่วงอื่นซื้อกันที่ 200,000 แต่ 18.5 โดนขายไปที่10โดนขายไปที่ 1.2 ล้าน ก็ลองดูแล้วกันนะครับ pattern นี้จะเอายังไงก็ว่ากันกลุ่มแบงค์ไม่ต้องพูดถึงครับไม่มีจังหวะในการเข้าซื้อเลยแม้แต่แบบ stop เดียวอ่ะคือมันป๊กปักป๊กปักป๊กปัก แล้วก็เปิด gap โหดโคตรๆนะครับ RSI ทุกอย่างทะลุมิตินะครับไม่มีจังหวะให้สวนเลยเอาพูดตรงๆ นะครับก็ซื้อยากมากๆแล้วพอมาดู Time Frame Week อันนี้หนักกว่าเดิมนะครับพอ Time Frame Week เนี่ย เรียกว่าจับต้องไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับขึ้นไม่หยุดฉุดไม่อยู่เลยสำหรับตัวนี้นะครับ BBL ครับแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่ครับถ้าจะซื้อแนะนำที่151นะครับสบายใจสุดเพราะว่ากรอบอื่นไม่แนะนำเลยอ่ะถึงแม้ volume จะ peak ดูสิ ดูค่า RSI ดูค่า DMI พุ่งแบบจนค่าเฉลี่ยมันสูงแบบสูงทะลุ50ไปเลยอ่ะอันนี้ไม่ค่อยเจอในลักษณะแบบนี้ดังนั้นเนี่ยตัวนี้ไม่ต้องพูดเยอะนะครับว่าตามยากเหลือเกินอ่ะต่อมาเหมือนกันเลยสำหรับตัว KBank ครับก็ขึ้นอย่างต่อเนื่องจนไม่มีจังหวะนะครับในการที่จะไปเข้าดูตัวอื่นเลยเพราะว่ามันบวกกันกระหน่ำ Summer Sale มากๆในวันนี้ volume ก็เข้าหลักเป็น20ล้านนะครับ29ล้าน26ล้านมาจนแบบไม่พักอ่ะ ไม่พักแบบนี้นะครับก็เราก็อาจจะต้องแบบนั่งเฝ้าแบบห่างๆนะเพราะว่าถ้าคนที่จะซื้อมาไม่แนะนำให้ all in นะครับคุณต้องแบ่งไม้สักเต็มที่สัก6ไม้นะครับถ้ามันขึ้นอย่างนี้นะ ต้องแบบ มีจังหวะในการเข้าซื้อสัก6ไม้จะดีมากเลยนะครับอ่ะไปต่อตัว KTB ครับเหมือนกันเลยตัว KTB นี่แทบจะปิดจ็อบเลยเพราะว่าโซน 26.5 เนี่ย มาร์กเองก็เอาจริงนะยังไม่ได้ขายนะครับสำหรับตัวนี้เนาะและวันนี้มันบวกเป็นแบบ hammer ด้วยอ่ะ โหแบบสวยเวอร์สวยกว่า bullish อีก นะครับก็น่าจะไปต่อได้เลยสำหรับตัวนี้นะครับไม่ต้องพูดถึงนะว่ามันจะย่อลงมาให้รับได้ไหมเพราะว่าตัวนี้มันได้อานิสงส์กับตัวเป๋าตังเต็มๆเพราะว่าเขาเป็น developer นะครับในการดูแลตรงนี้อยู่แล้วดังนั้นเนี่ยโครงการคนละครึ่งมาเมื่อไหร่ตัวนี้ฉุดไม่อยู่ทุกรอบ นะครับบอกเลยว่าฉุดไม่อยู่ทุกรอบคือใครที่เก็บมาตั้งแต่โซน10กว่าบาทเนี่ยคือโคตรคุ้มอ่ะคือถามว่ามีไหมมีนะครับอยู่ในพอร์ตเหมือนกันเนาะในโซน10กว่าบาทแต่ว่าไม่ได้เยอะมากสัดส่วนก็อยู่แค่ประมาณ 15% ของพอร์ตเองนะครับก็เสียดายไหมก็เสียดายแต่ก็รอเตรียมไว้แบ่งซื้อเหมือนกันเพราะว่า volume การขายโซน27บาทนะครับมีอยู่13ล้านนะครับแปลกไหม13ล้านแรงซื้อหลัก4ล้าน5ล้านแต่แรงขายมีอยู่13ล้านอ่ะก็ดูเส้น DMI เอาแล้วกันนะครับโหดมากๆทะลุแบบทะลุหลอดนะครับแต่ว่าไม่โหดเท่ากับ BBL นะ BBL ยังโหดกว่านะครับอ่ะตัวกลุ่มแบงค์ผ่านไปแบบเร็วๆนะครับจัดสัญญาณไปแล้วก็ไม่ได้ซื้อเนาะวันนี้เอาตัวต้นเทรนมาดีกว่า นะครับตัวแรกครับก็เป็นตัวนี้นี่ตัวนี้เลยนะครับก็คือตัว CSEP นั่นเองสำหรับตัว CSEP เองเนี่ยม้ามองว่ากรอบเนี่ยครับที่เพื่อนเล่นนี่เฟิบตีเส้นลงมาตรงนี้เลย กรอบโซน 5.6 ครับเป็นความน่าสนใจของตัว CSEP ครับวันนี้ volume CSEP ครับปิดยอดไปที่54ล้าน volume ครับ แล้วก็แรงซื้อกับ pattern กราฟเนี่ยค่อนข้างสวยครับเกือบจะเป็น flag นะแต่ว่าอีกนิดนึงนะครับถ้าปิดเขียวได้สวยกว่านี้สูงกว่านี้จะดีกว่านี้นะครับแต่ตัวนี้ถือว่ามาได้ไกลแล้วมาได้ไกลแล้วแล้วก็เส้นพวก EMA เส้นอะไรมาได้ดีแล้วถึงแม้นะครับ มันยังตัดเส้น200ไม่ได้แต่เส้น200อยู่แค่ 6.30 ครับดังนั้นเนี่ยถ้ามันทะลุเส้น200ไปได้ครับเพื่อนๆนี่คือต้นเทรนที่คุณจะรับครับดังนั้นถ้ามันขึ้นไปต่อเราควรที่จะซื้อครับสำหรับตัวนี้ แนะนำติดตามเฝ้าเขาไว้ครับดูเขาไว้ครับ CSEP ว่าจังหวะจะมีการย่อขึ้นไหมถ้าย่อขึ้นเราก็สามารถวางแผนลุยได้ครับเส้น DMI กับเส้น RSI ถือว่ามาใน pattern เดียวกันครับ MACD ไม่ต้องพูดถึงครับตอนนี้เป็น Strong Trend แน่นอนแข็งแกร่งมากๆในสัดส่วนของตัว CSEP ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับในโซน 5.6 ครับถ้าเราไปดูการซื้อขายอยู่ที่หลัก2ล้านครับ แล้วก็แรงขายจริงๆ 6.20 เนี่ยอยู่ที่3ล้านดังนั้นเนี่ยช่วงนี้จะมีแต่แรงซื้อเข้ามา CSEP เป็นตัวที่น่าสนใจมากๆนะครับก็ไปลุยกันต่อได้เลยครับสัญญาณตัวต่อไปครับก็จะเป็นตัว GFPT ครับก็ต้องบอกว่า ก่อนหน้านี้เราเห็นข่าวนะครับบริษัทอันหนึ่งเนาะที่แบบพนักงานไปจอดรถขวางในส่วนของโรงพยาบาลใช่ไหมครับตรงฉุกเฉินเนาะอันนี้เราไม่พูดถึงตรงนั้นก็อาจจะอันนี้เป็นทางอ้อมนะเป็นทางอ้อมแต่โดยหลักจริงๆแล้วนะครับต้องบอกว่าในตัวการส่งออกหมูไก่กุ้งนะครับถือว่าดีนะครับแล้วก็เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยดังนั้นเนี่ยตัวบริษัทเองก็น่าจะได้ในส่วนตรงนั้นไปนะครับถามว่าแนวรับตรงไหนนะครับที่สนใจมาสนใจในโซน10 บาทนะครับสำหรับตัว GFPT เนาะโซน10 บาทเนี่ย มีคนซื้อรอซื้ออยู่แล้วกันประมาณ 400,000 หุ้นแล้วก็ใน 10.6 มีคนรอขายอยู่ประมาณ1 ล้านหุ้นดังนั้นก็ลองไปวางแผนกันดูว่าเราจะวางแผนขายกันตรงไหนเพราะทั้งเส้น DMI แล้วก็เส้นตัว RSI ถือว่าดีแล้วก็ในส่วนของ MACD พึ่งขึ้นมายืนแท่งเดียวเองนะครับที่เป็นแท่งเขียวนะแดงมาตลอดเพิ่งมาเขียวแท่งนี้แหละแท่งเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยถือว่าสัญญาณเนี่ยมันมาพร้อมกันเราก็วางแผนได้เลยดูจาก pattern กราฟนะครับแล้วก็ ทรงเนี่ยใช้ได้นะครับวันศุกร์ก็รอดูสำหรับตัวนี้แต่ต้องบอกอย่างนี้ครับ volume การซื้อขายครับมีอยู่แค่6ล้านการที่มีอยู่แค่6ล้านครับแสดงว่ามันอาจจะซึมนะมันอาจจะซึมได้นะครับก็ระมัดระวังเรื่องนี้ไว้นิดนึงนะครับอาจจะเป็นไปได้เนาะไปดูตัวสุดท้ายของเราครับก็คือตัวนี้ TLI หรือว่าไทยประกันชีวิตครับสำหรับตัวไทยประกันชีวิตครับวันนี้ติดเข้ามาแบบ งงๆแต่ในมุมดันเอ้ยต้นเทรนเว้ยแล้วก็ทรงแบบใช้ได้นะครับทรงแบบใช้ได้ สำหรับตัวนี้ครับแนวรับที่มาสนใจเนี่ยจะอยู่ที่10 บาทนะครับ 10.2 ตรงกรอบนี้นะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยก็วางแผนได้นะครับถือว่าแบบอยู่ในกรอบที่ใช้ได้นะครับTLI นะถึงแม้ตัว volume จะไม่สูงแต่ pattern กราฟค่อนข้างดีครับบวกกับอะไรบวกกับในส่วนของสัญญาณไม่ว่าจะเป็นตัว MACD ตัดเขียวแล้ววันนี้วันแรก ตัวที่2 DMI เขียวตัดเส้นเทรนนะครับอันที่3 RSI ดูสิปึ๊บ RSI ตัดเหมือนกันเป๊ะนี่ ลักษณะ pattern เป๊ะเลยนะครับเหมือนตัว DMI เลยดังนั้นเนี่ยในลักษณะนี้ครับแสดงว่าต้นเทรนเขากำลังมาครับ volume การซื้อขายครับวันนี้ก็ปิดไปที่แบบหลักประมาณ14ล้านนะครับ14ล้านหุ้นเนาะแต่ใน14ล้านหุ้นเองครับมีแรงซื้ออยู่ที่ 10.2 เนี่ยอยู่ที่1ล้านหุ้นแล้วก็ 10.7 มีแรงขายอยู่ที่16เอ้ยไม่ใช่16 1.6 ล้านหุ้นดังนั้นเนี่ยพอเรามา weight กันแล้วครับหมายความว่าในโซน 10.7 คนจะขายเยอะ คนจะขายเยอะนะครับแต่มาร์คสังเกตอย่างหนึ่งตรงที่พอไปดู trigger ระหว่างวันตัวเนี้ยมีแรงขายออกมาไม้หนึ่งอ่ะ 70,000 หุ้นคืองงเหมือนกันขายโปร่งเดียว 70,000 หุ้นก็ 700,000 บาทนะครับก็ทยอยแบ่งขายออกมาก็เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะแต่ต้องอย่าลืมว่าปลายปีส่วนใหญ่ครับหุ้นประกันเนี่ยจะบวกเพราะว่าลดหย่อนภาษี นี่เป็น สิ่งที่แบบเราดูแบบเป็น เราสังเกตแล้วกันว่าในแต่ละปีหุ้นแต่ละตัวมันก็จะมีจังหวะที่แบบแตกต่างแล้วก็ไม่เหมือนกันนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับเรียบร้อยกันแล้วก็สำหรับการจับสัญญาณหุ้นเด่นรายวันวันนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้ไปหลายตัวเนาะแต่กลุ่มแบงค์เนี่ยมาร์คต้องแบบขออนุญาตลบออกไปก่อนนะครับเพราะว่าเราไม่มีจังหวะในการเข้าซื้อจริงๆไม่อย่างนั้นเนี่ย คือเราบางตัวเราจับสัญญาณเทรดถ้าเราแบบ ไล่ราคาแล้วกันมันอาจจะทำให้เราเนี่ยสูญเสียโอกาสในการเข้าซื้อตัวอื่นๆเนาะก็ต้องศึกษานะครับศึกษาแล้วก็ทำการบ้านกันอย่างต่อเนื่องนั่นเองก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดบันทึกคลิปวิดีโอนี้ไว้มีอะไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยแล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยแล้วพบกันใหม่ว่าสัญญาณหุ้นตัวต่อไปจะเป็นตัวไหนติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ